วันนี้นะคะจะมา unbox ผ้าเบรคดั้มค่ะ Wave 125ค่ะนี่ ที่เอามา2ตัวนี้นะคะ คือจะใส่ Wave 125เหมือนกันนะคะ แต่จะต่างกันตรงไหนมาดูกัน อันแรกนะคะที่จะแกะนะคะจะเป็น ผ้าเบรคดั้ม แบบไม่เซาะร่องนะคะ แบบธรรมดานะคะ นี่เขาก็จะเรียบอย่างนี้เลย ตัวผ้าเขาก็จะเรียบอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเซาะร่องนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นยี่ห้อดีดีนะคะ มาแกะกันเลย แกะออกมาก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ ซึ่งจะบอกว่าเหมือนกันมากเลยนะคะ แต่ตัวที่ต่างกันนะคะจะเป็นตัวผ้าค่ะ นี่ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเซาะร่องนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะช่วยให้ระบายน้ำได้ดีกว่าค่ะ เวลาโดนฝนหรือโดนน้ำนะคะ จะทำให้เบรกนิ่งกว่า นี้เราก็เอา2ตัวมาเทียบกันนะคะ นี่ งานคุณภาพทั้งคู่เลยนะคะ งานคุณภาพดีเบรกนิ่มเกรดเทียบแท้นะคะ จะบอกว่าคุณภาพนี่พอๆกับของแท้เลยเด้อ สุดท้ายถ้าหากลูกค้าสนใจนะคะ ก็กดจิ้มในตะกร้าได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยเด้อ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 